สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ SUZUKI THE KOP END นะ
ครับผม
ก็เรื่องราวของลิเวอร์พูล
ครับ
นะครับ วันนี้ก็คงจะต้องพูดถึงชัยชนะ
ใช่
ที่ต้องบอกว่า มันจะยังไงดีอะคือถ้าชนะสวยๆ 3-0 4-0 มันก็มีความสุขแบบหนึ่ง
อืม ใช่ครับ แต่
ชนะแบบด้วยรูปเกมที่เหนือกว่าบทขย่มตลอด ชนะ ได้3แต้มก็อีกแบบหนึ่งแต่ชนะแบบ
อืม
เกมเมื่อคืนวันอาทิตย์เนี่ย มันก็มีความสุขแบบสุดๆเหมือนกันนะแม้ว่าผลงานจะไม่ดีในสนามอ่ะ
คือ
สนับสนุนโดย Suzuki Triple Bonus Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Body Bag เลซูกา หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
คืออารมณ์แบบเมื่อคืนน่ะ ต้องย้อนไปปีที่แล้วนะที่เจอสเปอร์ ใช่ไหมมันคล้ายๆกันแหละแต่เกมกับฟูแล่มเนี่ยมันแบบแต่ละลูกที่เราได้อะพี่กุย
อ่าอ่า อ่าอ่า เออ มันสวย
มันสวยด้วยแล้วมันเหนือความคาดหมายอะที่อ่ะเทรนต์ฟรีคิกอะไรอย่างนี้
อ่า ยิงสุดๆเลย แม็คลิสเตอร์
แมลิสเตอร์ปั่นยิงอย่างนั้น แล้วก็แบบเอนโดลงมาเปลี่ยนเกมแล้วเทรนต์ก็ซัดประตูชัยมันแบบเฮ้ยสี่ประตูที่เกิดขึ้นมันแบบ
อ่า อ่า
มันสร้างความ เขาเรียกอะไรบ้าคลั่งให้กับเราโกลาหลเลยแหละในช่วงที่เรา
แล้ว ใช่ใช่
ได้ประตูชัย
แล้ว 4-3 ที่มันเกิดแบบเนี้ย
อืม
การที่โดนนำ3-2แล้วก็มาแซงชนะ4-3เนี่ยมันคนละอย่างกับ
ครับ
นำ4-1แล้วโดนไล่มา4-2
อ่า
4-3หรือว่าแบบ3-2เรานำ3-2
ครับ แล้วโดน3-3
แล้วโดน3ถ้าโดน3-3แล้วเราไล่มา4-3เอ้ยแล้วเราแซงชนะเอ้ยเรายิง4-3ก็โอเคนะ
อ่ะ ก็แบบสเปอร์ปีที่แล้วไง
แต่นี่คือ3โอ้ยสเปอร์ปีแล้วคือ 3-0 แล้วมา 3-3
3-0 เออใช่ 3-0แล้ว 3-3เออ
ใช่ไหมอันนั้นก็ใช่แต่ว่านี่คือ
อ่า
สถานการณ์คือไม่มีแต้มในมือใช่ป่ะ
ใช่
นำ1-0นำ2-1โดนแซง3-2
อืม ครับ
แล้วเหลืออีก10นาที
อืม
นะครับแล้วก็กลับมาได้2ประตูก็เชื่อว่าเกมนี้มันเหมือนที่เจอร์เก้นคล็อปบอกเขาก็คิดไม่คิดเหมือนกันว่าเกมที่เจอฟูแล่มเนี่ย
อืม
จะเป็นเกมที่อยู่ในความทรงจำชนิดไม่ลืมเพราะว่า
อืม
ปกติแล้วมันน่าจะเป็นเกมกับบาร์เซโลนาเป็นเกมกับแมนซิตี้อะไรแบบนี้ที่แบบ
อ่า ครับหรือว่าใน
จะไม่ลืมอ่ะ
ล่าสุดก็นิวคาสเซิลที่เขาบอกว่าเหลือ10คนแต่พลิกแซงได้
นั่นคือสุดยอดเกมของเขาแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็บอกว่าก็ยอมรับว่าคิดไม่ถึงว่าเกมหนึ่งในเกมที่ไม่ลืมแน่ๆมันคือเกมที่เจอฟูแล่ม
อ่า ก็คือเกม ใช่
ก็ถ้ามองไปถึงเรื่อง ของรูปเกมอ่ะ
ครับ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ พี่ชมฟูแล่มก่อนว่าเขาวางแผนการเล่นมาได้ดี
อืม ครับ
เขาไม่เปิดแรกแต่ว่าเขารับแบบ
ใช่
มีชั้นเชิงอ่ะ
อืม
คือเขาวางตัวรุกไว้ แล้วตัวรุกเขาทำงานตลอดเลย คือจะมีราอูล ฮิมิเนสเป็นตัวแบบคอยพักบอล
ครับ
แล้วตัวรุก 3 คนเนี่ยเขามีอเล็กซ์อีโวบีมีอันเดสเปเรล่า
อืม ครับ
แล้วก็มีเด็กเก่าเราแฮร์รี่วิลสัน
ใช่
แล้วจริงๆตัวรุกเขายังมีวิลเลียนที่ปกติเป็นตัวหลัก
เป็นตัวสำรอง
มีบ๊อบบี้ลีดพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นตัวรุกของฟูแล่มเนี่ยเขาสามารถหยิบใช้ได้ดี
ใช่
แล้วเขาเลือกพักวิลเลียนก่อน
อืม ครับ
เพราะว่าเกมนี้มันต้องใช้แรงเยอะ
อืม
ตัวรุกเนี่ยมันสำคัญมากมันต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงคอยช่วยเกมรับด้วย
ครับ
แล้วก็จังหวะโต้ด้วย ซึ่งเขาทำได้ดีมากนะ
อืม
อันนี้ก็ชมฟูแล่มก่อนนั่นคืออย่างแรก
อืม ครับ
ขณะที่ลิเวอร์พูลเองเนี่ย ฟูแล่มเล่นดีด้วยนั่นหนึ่ง แต่ลิเวอร์พูลเองก็
อืม
มันดูแหมมันดูเหมือนขาดขาดเกินเกินๆนะฮอต
ใช่ใช่คือ อ่ะชมฟูแล่มแล้วก็เรื่องของการเล่นเกมรับของเราเมื่อวานมันก็ ทำได้ไม่ดีตั้งแต่แดนบน
เออเกมรับใช่
เพราะว่าคล็อปก็บอกแหละว่าเฮ้ยการเล่น แนวรุกมาเล่นเกมรับมันช่วยได้น้อยมากอะทำให้แดนกลางมันเจองานหนัก
งานหนัก
แล้วอีกครั้ง ผู้เล่นของฟูแล่ม วิ่งใส่แบบไม่ยั้งเลยอะแล้วพละกำลังก็ไม่ได้ตกเลยนะตลอดทั้งครึ่งแรกรวมถึงครึ่งหลัง
อืม
คือวิ่งใส่ทุกคนเลยอืม
ก็ อืมใช่ใช่ก็สามตัวรุกเนี่ยเขาทยอยเปลี่ยนออกเลยเพราะว่าคือมันใช้แรงเยอะมากใช่ไหมแล้วก็หมดแล้วล่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เปลี่ยน เอาวิลเลียนเปลี่ยนเอาบ๊อบบี้ลีดลงมาทรงก็ไม่เสียหมายถึงว่าแท็กติกในการเล่นเขาก็ไม่เสีย
อืม ครับ
แล้วก็การปล่อยบอลของพวกวิลเลียนอะไรพวกเนี้ยมัน เรียกว่า เออมันเปลี่ยนเกมได้
อืม
อย่างประตู3-2ที่ฟูลแลมได้ก็มาจากตัวสำรองเขาเนี่ยสามคนเลย
สามคนทำกันเองอ่ะสามคน
ใช่ วิลเลียนไหลบอลให้ทอมแคนนี่ใช่ไหมแคนนี่ก็ลงมาสำรอง
ครับ ใช่
แล้วแคนนี่ก็โยนไปให้บ๊อบบี้ลีดหม่งเนี่ยสำรองหมดเลยเพราะนั้น
ใช่ ครับ
ก็ถือว่าเปลี่ยนได้ตรงจุดของเขาทำได้ดีมาก
อืม
แล้วก็เล่นงานความปั่นป่วนในเกมรับเราอะ
ครับ
เกมรับเราเมื่อวานก็ไม่ค่อยไอเกมเมื่อวานอาทิตย์ก็ไม่ค่อยดีอะ
คือสามลูกที่เสียไปกุย เป็นสามลูกที่ แทบจะไม่เหมือนกันเลยนะลูกแรกที่เราเสียไปเสียบอล
อืม อ่าอ่ามาติปใจไม่ดี
ที่มาติฟจ่ายให้ จนแนวรับระหว่างเทนกับมาติฟสับสนกันเอง
อ่าอ่า
ลูกสองเป็น จุดเริ่มต้นจากฟรีคิก
อืมอืม
ลูกนิ่งเราเสียจากจุดนี้
อืม
ลูกที่สามก็โดนโต้มาอีกเนี่ยมันกลายเป็นว่าสามประตูเนี่ย
อืม
ลิเวอร์พูลรับมือไม่ได้เลยกับการบุกสามแบบเนี่ยแหละคือปัญหาแล้วพอ
อ่า อืม
เจอปัญหาแบบเนี้ย คล็อปก็ต้องเปลี่ยนเกมสิใช่ไหมอย่างที่เขาส่งนาทีที่62ก่อนตอนนั้น2-2 ก่อน
อ่า ใช่ อืม อืมตอนนั้น 2-2อยู่
เขาเอา โซโบสไลกับแม็กลิสเตอร์
เปลี่ยนสองคน
ออกเลย
แล้วก็ส่งโจโกเมส
ครับ
กับคักโกดี้คักโบลงมา
คักโบ ใช่แล้วก็เปลี่ยนระบบนะ
เปลี่ยนระบบ
มาเป็น double pivot ก็คือ
เป็น 4-2-3-1
เอาเทรนต์มาคู่กับทาง กราเฟนแบก
คาเฟนแบกใช่
แล้วก็ดันกักโบไปตอนนั้นนะคล็อปบอกว่า
อ่า
หมายเลข6ของทีม ก่อนหน้านั้นอ่ะ มันเจองานหนักแล้วเขาต้องเอาใครมาสักคนเพื่อให้เกมมันกระชับขึ้น
อืม อืม
ซึ่งก็เนี่ยการจับคู่กันของสองคนนี้แล้วการมีโกเมสมันช่วยให้ริมเส้นอ่ะมันมีบทบาทอย่างที่เราเห็นโกเมสลงมาเขามีบทบาททางริมเส้นเยอะนะ
อืม อืม อืมอืม
ได้ครอสบอลเข้าไปแล้วทำให้ฟูแล่มอ่ะ
อืม
มันเริ่มจะรับมือยากแล้วเพราะว่าเขาก็ส่งทอมแคนนี่มาตามเทรนต์เหมือนกันแต่พอคล็อปเปลี่ยนรูปแบบการเล่น
อ่า อืม
ฟูแล่มก็แบบเหมือนรับมือไม่ทันอ่ะแล้วยิ่งพอตอนท้ายส่งเอนโดลงมากลายเป็นว่าลิเวอร์พูลมีความกระชับในเรื่องของเกมรับตรงกลาง
อืม อืม
มากขึ้น
อืม
นั่นแหละทำให้ฟูแล่มมันคล้ายๆกระเจิงอ่ะแบบเฮ้ยไม่รู้จะมาลิเวอร์พูลมาไม้นี้เหรอแบบรับมือไม่ทันแล้ว
อ่า
โดนสองลูกภายในแค่2 นาทีอ่ะ
อ่า ก็จริงๆก็ด้วยสถานการณ์ด้วยเพราะว่าตอนที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนปรับก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลชิงปรับก่อนนาทีประมาณ60
อืม ครับ
นิดๆนะใช่ไหมที่
62 ครับ
เขาพี่ว่าเขาต้องการใช้เทรนต์ขึ้นไปเล่นกองกลางละ
อืม
แล้วก็ใช้เกมริมเส้นเป็นแบ็คเนี่ยก็คือ ใช้โจโกเมส
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ โอเคคักโปลงมาก็เพิ่มความสดในแดนหน้าเก็บบอลได้
อืม
แต่ตอนนั้นยัง2-2นะโอเคเกมก็ของลิเวอร์พูลนั่นแหละ
อืม ครับ
นะแล้วก็แต่สุดท้ายมัน ชิงเหลี่ยมมาเวไอ้ฟูแล่มก็ทำได้ก่อน
อืมอืม
พอเขามายิงประตูนำ3-2ก่อนถูกไหมเพราะว่าชุดนี้ลิเวอร์พูลอาจจะครองบอลได้แต่ว่าข้างหน้ามันยังไม่ลงล็อกอ่ะ
ครับใช่ อ๋อ
เออ แล้วพอมาโดนตูมเข้าไป3-2เนี่ยคล็อปต้องเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งละ
ใช่
ทีนี้การเปลี่ยนด้วยการส่งเอนโดลงมาเนี่ยเออ โอเคในแง่ตำแหน่งแล้วมันอาจจะน่าแปลกใจว่าเอนโดเป็นมิดฟิลด์ตัวรับทีมต้องการประตูเอ๊ะทำไมส่งมิดฟิลด์ตัวรับหลายคนอาจจะสงสัยแต่ว่า
อืม อืม ครับ
พอลงมาเราก็เห็นว่าเอนโดลงมาเป็นตัวรับ
อืม
เทนดันขึ้นไปเลย
ใช่
คือตอนนั้นอาจจะไม่ต้องมาคุมเกมตรงกลางอะไรให้มากแล้วเอนโดเนี่ยเป็นหน้าที่เป็นตัวรับเลยคอยปัดกวาด
อืม
คอยดักเก็บบอลจังหวะ2เพราะว่าลิเวอร์พูลต้องลุยแหลกแล้ว
ครับ
นะถ้าหลุดเอนโดก็คือถึงหลังอ่ะแต่ว่าด้วยรูปเกมเนี่ย
อืม
มันจะต้องเป็นของลิเวอร์พูลที่บุกใส่เพราะนั้นเอนโดเสียบมาปุ๊บเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ
ครับ
เทนดันขึ้นกราเฟนแบกออกเพราะว่าเอนโดมาลงมาแทนกราเฟนแบกถูกไหม
อืม
เท่ากับกองหลังในตัวรับเหลือคนเดียวเทนขึ้นไปเล่นตัวรุกร่วมกับตัวรุกอีก4คนที่ยังอยู่อ่ะซาร่าคาโป
ครับ อืม ดาวิน
ดาวินแล้วก็ดีอาร์สอยู่ครบเลย
ครับ
เพราะตอนนั้นต้องแลกแล้ว
อืม
ใช่ไหมทีเนี้ยตอนโดนนำ3-2นาที80 เปลี่ยนเอนโดนาที 83มีเวลาอีก
อืม ครับ
นิดเดียวนะจริงๆก็7นาทีในเวลาปกติ
ครับ
โอเคทดเวลาเนี่ยเทนอาจจะบอกว่า เราทุกคนรู้ว่าทดเวลาน่าจะไม่น้อย
อืม
คือคำนวณเวลาน่าจะไม่น้อยน่าจะมี 6-7 นาทีหรืออะไรประมาณนี้แต่อย่าลืมว่าสถานการณ์ตอนนั้น 2-3 เนี่ย
อืม
ทีมไม่ได้ต้องการแค่ประตูเดียวนะถ้าดูจากเป้าหมายนะ
ใช่ใช่
ประตูเดียวมันแค่เสมอมันแค่ไม่แพ้มัน
อ่า
มันไม่พออ่ะ
ครับ
มันต้องชนะ
อืม
เพราะนั้นโจทย์ของทุกคนรวมถึงแฟนบอลด้วยเนี่ย คือมันต้อง2ลูก
เออแล้วมันดูจากทั้งโอกาสอะมันยากนะเพราะสองประตูที่เราได้ตอนนั้นอะมันมาจากลูกยิงไกลทั้งสองลูกไง
เออ
มันแทบเราแทบจะไปทำเข้าทำในกรอบไม่ได้เลยยกเว้นสองลูกของดาวินนะ
อ่านั่นแหละ
<laughs> จริงๆสองลูกดาวินน่ะมันก็ควรจะแปรเปลี่ยนเป็นสักหนึ่งประตูได้เหมือนกัน
เออนะ
แต่ฟูแล่มก็โชคร้ายเพราะมาโดนแต่ละลูกคือมันหมดสิทธิ์ที่จะป้องกันจริงๆ
มันหมดสิทธิ์ใช่ลูกผีจับยัดของแม็กลิสเตอร์อะไรเงี้ยแต่เขาก็รับได้ดีนะครับไม่เปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสยิงแบบจ่อๆในเขตโทษนั่นแหละ
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าการลงมาของเอนโดเนี่ยเขาทำได้เยี่ยมเลยคือมัน
อืม
ก็ต้องชมว่าเยี่ยมคือด้วยสถานการณ์เรา คุมเกมได้
ครับ
หมายถึงว่าเราครองบอลบุก
อืม
ฟูแล่มก็ต้องหาจังหวะโต้เนี่ยทีนี้บอลโต้เนี่ยจังหวะ2เนี่ยเอนโดเก็บได้เยอะ
อืม
จังหวะเข้าตันจังหวะเข้าปะทะ 50-50 เนี่ยเอนโดจะเข้ามาแย่งพุ่งเสียบแย่งบอลแบบที่เขาไม่กลัวเจ็บอ่ะ
ครับ อืม
ยังไงก็ได้เหมือนคือโจทย์เขาคือกูต้องแย่งบอลให้ได้จังหวะ2จะต้องไม่เป็นของฟูแล่ม
อืม ครับ
เขาตัดเกมแย่งบอลจังหวะปะทะเอาบอลมาแล้วก็บุกต่อบุกต่อ
อืม ครับ
ทีนี้ความเด็ดขาดหรือว่าความยอดเยี่ยมของเอนโดในเกมเนี้ย ก็คือ เขายังสอดไปเป็นตัว
ใช่
พิเศษในลูก 3-3
อ่า อืม
พอลูก 3-3 เนี่ยทุกคนมาโดนประกบหมด ตัวรุกโดนประกบหมดบอลอยู่ที่ซาร่า
อืม
มันให้ไม่ได้แล้วมันก็ต้องให้เข้ามาเอนโดก็คือวิ่งเข้ามาในพื้นที่เป็นตัวพิเศษ
อืม อืมผมว่า ลักษณะที่เอนโดสอดไปอย่างนั้นน่ะมันเหมือนเป็น sense บอลของเขาเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้หรอกว่าคล็อปจะสั่งมาในรูปแบบนี้หรือเปล่าแต่ถ้าณสถานการณ์แบบนั้นน่ะมันต้องใช้ไหวพริบของผู้เล่นแล้ว
อืม อืม
ว่าเฮ้ยต้องทำยังไงให้มันเพิ่มทางเลือกให้กับแดนน่าได้แล้วซึ่งเอนโดก็มาแบบ
ก็ลูกนั้นคือ
คนเดียวเลยแหละ
จริงๆก็คือเอนโดก็ต้องยิงให้ขาดยิงให้ขาดหมายถึงว่า ยิงอย่าให้ติดบล็อกกระดอนออกมา
ถ้าติดบล็อกก็คือเรียบร้อยเลยโดนสวน
คือยิงให้ขาดไม่เข้าก็คือข้ามคานหรืออะไรอย่างงี้
อ่าให้บอลตายอ่ะ
ให้บอลตายเขาจะได้ไม่เสียตำแหน่งถูกไหมเพราะว่าหลังเขามันโล่งแล้ว
อ่า ครับ อืม
ก็ยิงได้ดีนะเขายิงแบบยิงแปรนะแบบว่าแปรแบบว่าเน้นให้มันตรงกรอบอะ
ใช่ อืม
จริงๆก็ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่า เขาก็ทำได้เยี่ยมอ่ะเมื่อมันเข้าก็ยิ่งเยี่ยมเลยถูกไหม
อ่า ผม
มันก็
ผมกำลังคิดถ้าเป็นดาวินนะยิงชนคานกลับมาโดนสวนอีก
มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ลูกยิงของเอนโดนี่ลูกนั้นก็คือยิงได้เยี่ยม
แต่เป็นเอนโดมัน perfect อะ
เลือกช็อตยิงได้เยี่ยม
ตัดสินใจดีอ่า
นะ ถ้ายิงหลังเท้าอาจจะมันอาจจะแช้งอาจจะอะไรเพราะบอลไหล มาทางขวาถ้ายิงขวาเนี่ย
ครับ
หลังเท้าเนี่ย
ได้น่าจะเหิน
ควบคุมบอลมันยาก
อ่า
แต่เลือกแปรเนี่ยแปรเน้นๆให้มันตรงกรอบเนี่ย
มันอย่างน้อยมันบังคับให้มันเข้ากรอบได้
โอ้ลูกนี้ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นประตูที่ เป็นจุดพลิกผันของเกมได้เลยอ่ะเป็นประตูสำคัญมากนะ
ใช่ครับ
3-3 เนี่ย
อืม
ทีนี้พอ 3-3 ปุ๊บนักเตะลิเวอร์พูลแสดง character ชัดเจนเลยว่าไม่ต้องดีใจคือดีใจแค่พอประมาณแต่เอาบอลมาเลยใช่ไหมซาร่าไปคว้าบอลมาแล้วก็
อืม ครับ ใช่
ทุกคนคือกลับมาหมด
คือเรื่องของดีใจให้แฟนๆนะส่งเสียงไปส่วนนักเตะอะต้องกลับมาเอาลูกอีกลูกหนึ่งให้ได้แล้ว
ใช่ ชัดเจนสมาธิอยู่กับ
เออ
เกมมากไม่มีหลุดเลย
ครับ อืม
แล้วก็ประตูเพราะนั้นพอประตูเนี้ยมันมานาที87เนี่ย
ครับ
ใจมันชื้นแล้วมันไม่ใช่มาในนาที90บวกถูกไหมเพราะมันมาในช่วงเวลา87เนี่ยมันเหลือเวลาอีกถ้าจะบอกว่าเหลือเฟือก็ได้ที่จะต้องการอีกประตูเดียวอ่ะใช่ไหม
อ่า อืม ครับ
โอ้โหแล้วก็นั่นแหละลิเวอร์พูลก็ฉวยโอกาสทันทีเลย
ใช่ใช่คือ
นาที88เลย
ลูกประตูชัยก็ต้องชมดาวินนะ
อืม
ที่หม่งชงมาคือไม่เลือกเล่นเองอ่ะไม่เลือกยิงเองแต่หม่งชงมาแล้วเหมือนซิเมกาสใช่ไหมพี่กุ๋ยที่ไป
อืม อืมใช่กระโดดเหมือนกระโดดชนอ่ะเออ
กระโดดแย่งมาแล้วมาบอลมาเข้าทางเทรนต์
ใช่
ก็แบบสวนตุ้มหายเลยก็แบบ
เออ
ก็ในยามที่ดาวินมันเขาไม่มั่นใจนะแต่เขาเลือกช็อตนั้นเล่นได้แบบดีอ่ะดีเหมือนกันก็ต้องชมเขานะในเรื่อง
อ่ ครึ่งหลังครึ่งหลังพี่ว่าเขาดีขึ้น น่าจะโดนกำชับพอสมควรในช่วงพักครึ่งอ่ะ
อืม ครับ
ครึ่งแรกนี่ อะไรก็ไม่รู้ทิ้งตัวล้มจะไปเรียกเอาฟาวอะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่
ก็เหมือนสมาธิมันไม่ได้อยู่กับเกมเท่าไหร่
ครับ
เออจะเอาชนะเสียงนกหวีดอะไรเงี้ยแต่ว่าครึ่งหลังดู เหมือนแบบโอเคก็ปรับเหมือนปรับอะไรได้บางอย่างลูกยิงชนคานนั่นก็ยิงได้ดีนะ
ใช่คือยิงเร็วตัดสินใจเร็วอ่ะ
ไม่ใช่หลับหู ไม่ใช่หลับหูหลับตายิงคือสปรินต์ขึ้นไป
อ่า ครับ
เป็นตัวเลือกให้ซาร่าจ่ายครึ่งหลังดาวินถือว่าเยี่ยมนะ
อืม แค่ขาดแค่ประตู
ใช่
นั่นแหละ
อ่ะโอ้ยเกมนี้ต้องบอกว่า
คือเป็นสามแต้มที่ คุ้มจะไม่ใช่คุ้มค่าดิมันสามแต้มที่สำคัญแล้วกันอ่ะ
สำคัญมากสำคัญมาก
แล้วประกอบกับคู่ดึกแมนซิตี้นี่คือ
เสมอให้ด้วยเออ
พลาดเหมือนกันเออก็คือตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ อยู่รองจ่าฝูงและตามหลังอาร์เซนอลสองแต้ม
อืม
ถามว่าลุ้นแชมป์ได้หรือยังพี่กุย
เออก็
ขนาดนี้เนี่ย14นัด
คือเดี๋ยวบอกไปก็จะหาว่าขี้คุยอีกใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้มันก็ต้องลุ้นแชมป์อ่ะใช่ไหม
อืม
สถานการณ์ก็ต้องบอกว่าลุ้นแชมป์
อ่า ด้วยสถานการณ์ลุ้นแชมป์ได้แต่ก็ต้องมีเรื่องให้ปรับเหมือนกันก็คือเรื่องของเกมรับนั่นแหละ
อืม โอ้แน่นอนใช่ใช่
คือไม่ได้ perfect นะสำหรับลิเวอร์พูลมันต้องมีปรับอีกอ่า
ใช่ ใช่ใช่อ่ะนะครับอ่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้กันต่อไปสำหรับลิเวอร์พูลของเรานะฮะแล้วก็ฝากไว้หน่อยนะครับกับหนังสือคู่มือ แล้วก็โปสเตอร์ PremierLeague รวมไปถึงลีกใหญ่ๆของยุโรป
ครับผม ครับ
นะครับทาง Siamsport ก็ผลิตออกมานะครับจำหน่ายรวมไปถึงหนังสือพิมพ์รายวันนะ
ใช่ครับกลับมาแล้ว
กีฬาสยามแล้วก็สปอร์ตพูล X
ใช่
นะครับก็ฝากกันไว้ด้วย
ครับผม
นะฮะแล้วก็รายการสยามกีฬาเดลี่
ครับผม
นะครับก็ออกอากาศจันทร์ถึงศุกร์ตอนเที่ยง
ครับ
ก็ไลฟ์กันสดๆเลยนะครับ
อืม
เรื่องราวข่าวสารของวงการกีฬานะทั้งไทยและก็ต่างประเทศ
ครับผม
นะฮะทางYouTube ของ Siamsport แล้วก็ YouTube กับ
ครับ
Facebook ของ สยามกีฬา
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ท้ายนี้เนี่ยฟุตบอลเจลีกถึงแม้จะปิดฤดูกาลไปแล้วนะพี่กุยแต่ทีมจากเจลีกจะมาเยือนไทย
อืม อืม
ในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนี้แต่จริงๆอ่ะทีมจะมาตั้งแต่วันพุธแล้วก็คือคอนซาโดเลซัปโปโร
อืม อ่า
แต่แล้วพวกเขาจะมีคิวเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดที่สนาม
อืม
Thunder Dome Stadium ครับในรายการที่ชื่อว่าไทยประกันชีวิตเจลีกเอเชียชาเลนจ์ Power by Meiji Yasuda นะครับ
อืม
ก็เจอกันวันที่ 9 ธันวาคมนี้ครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับ ที่ Thunder Dome เมืองทองก็สามารถ ไปซื้อบัตรกันได้ที่ทาง Thai Ticket Major ก็เดี๋ยวรอการประกาศวันจำหน่ายตั๋วอีกที
อืม
ส่วนอีกหนึ่งนัดเนี่ยจะแข่งกันในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ก็คือปีหน้าเลย
อืม
จะเป็นเซเลโซโอซาก้าครับมาเยือน BG ปทุมยูไนเต็ด
อืมอืม
ก็รอประกาศเวลาอีกครั้งนะครับหรือว่าใครที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ J-League นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปที่ Asia Challenge ของเว็บไซต์นี้ได้เลยครับ
นะครับก็ฟุตบอลรายการดีๆของทางเจลีกนะครับ
ครับผม
แล้วก็ท้ายรายการนี้นะครับขอขอบคุณนะครับ Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง 3 ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง 2 ปีต่อที่ 2 มอบส่วนลดเพิ่ม 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ต่อที่ 3 มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2566 เท่านั้นรายละเอียดติดตามเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลกเสี่ยงเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง K-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ Line Official KBank Live หรือโทร 02 888 8888
รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon 300 รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรก ที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด 10,000 บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon 300 ราคา 129,900 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,000 บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด 10,000 บาท ฟรีประกันภัยรถหาย 1 ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามที่สถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ alpha-voluntis.com YouTube youtube.com/alphavoluntis หรือโทร 02 079 1865 Facebook Alpha Voluntis Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลองครับ Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยสุดๆ ต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าแค่ 35 แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ ป่องนี้ต้องลองเลย
วันนี้ผมตังกุยแล้วก็น้องคอสลอนโซลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ